คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลชะอำครับคุณผู้ชม
ครับ
มีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาไม่ยอมล้างแผล
ลักษณะคล้ายเมาแต่ก็ยังไม่ชัดว่าเขาเมาหรือเปล่านะครับเขาไลฟ์สดเลยฮะ
ผมนั้นโดนน้ำมา แล้วผมต้องการล้างแผลพอดีผมมาเที่ยวที่ชะอำแต่ผู้หญิงคนนี้ยืนยันว่าจะไม่ล้างแผลให้กับผมนะครับ
คือ เล่าคร่าวๆก่อน เขาบอกทำนองว่าเขาจะมาทำแผล ทีเนี้ยเขามีอยู่ 2แผล
ไม่ยอมไม่นั้นเรียกอธิบดีมา
แผลเก่าเนี่ยคือเกิดจากการที่เขาไปเที่ยวพูลวิลล่าแล้วแผลเก่าที่มันเคยเป็นมาก่อนหน้านี้มันเปียก
เดี๋ยวกูโทรหาอธิบดีอย่างนี้เลย ไปแจ้งความมา 191 เข้ามา คุณให้เหตุผลอะไรถึงไม่ล้างแผลผม
เขาจะมาขอทำแผล ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คุณให้เหตุผลอะไรตอบ
นอกจากเขามีแผลเก่าแล้วเขามีแผลใหม่ที่เกิดจากการลื่น
ไม่นั้นมึงโดนกู
แล้วคางเขาแตก
ค่ะ
สรุปมี2แผลแผลเก่ากับแผลใหม่
ให้เหตุผลอะไร ไม่
มาที่โรงพยาบาลชะอำตอนตี 5จะขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยทำแผลให้ ปรากฏ
ล้างแผล
เจ้าหน้าที่ไม่ทำแผลฮะ
ล้างแผล
ไม่ทำให้พอไม่ทำให้เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วไลฟ์เลย
จบ
มีจังหวะหนึ่งเขาบอกว่า โรงพยาบาลนี้ ต้องพังเพราะกูนี่แหละ
นี่นะครับผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาไม่ยอมล้างแผลให้ผมผมนั้นโดนน้ำมา แล้วผมต้องการล้างแผลพอดีผมมาเที่ยวที่ชะอำแต่ผู้หญิงคนนี้ยืนยันว่าจะไม่ล้างแผลให้กับผมนะครับไม่ยอมไม่นั้นเรียกอธิบดีมา เดี๋ยวกูโทรหาอธิบดีอย่างนี้เลย ไปแจ้งความมา191เข้ามา คุณให้เหตุผลอะไรถึงไม่ล้างแผลผมคุณให้เหตุผลอะไรตอบ ตอบ ไม่ได้มึงโดนกู ตอบ ให้เหตุผลอะไร ไม่ ถ้าจะตายต้องไปโรงพยาบาลเอกชนเหรอตอบ ล้างแผล ล้างแผล มันจะตายเหรอ จบมึงจะยุ่งกู โรงพยาบาลที่ต้องพังเพราะกู เพราะเหตุผลอะไร
เออก็ตอนนี้เขาไม่ฟังใช่ไหม เราก็ค่อยแจ้งอีกทีนึงว่าเขาไม่รักษาเรา
ไม่ ชื่ออะไรบอกชื่อมา เพราะเหตุผลอะไรถึงไม่ล้างแผลเพราะเหตุผลเอ้ยจับแผลกูแผลกู กูจับมึงเนี่ยเพราะเหตุผลอะไรตอบกูมา
เดี๋ยวป้ามา
ทำไมถึงไม่พูดดีๆความสัจจะบานของเป็นแผลอยู่ไหน มึงมีจิตใจรักษาคนไข้ไหม ฮะ กูถาม
โอ้พี่ดุมากจริงๆ คือคุณผู้ชมฮะคลิปแรกเนี่ยก็จะได้เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเขาก็จะบอกว่าไปเรียกอธิบดีมาเลย
ทำไมถึงไม่พูดดีๆ ความสัจจะบานของเป็นแพทย์อยู่ไหน
โรงพยาบาลนี้ต้องพังเพราะกู
มึงมีจิตใจรักษาคนไข้ไหม
ทีนี้ พอเหตุการณ์มันเริ่มบานปลายคือเสียงดังมาก ก็จะเห็นว่าในคลิปต่อไปจะมีเจ้าหน้าที่รปภ.เข้ามา เขาก็ผลักเจ้าหน้าที่
ผมเป็นแผล
แล้วก็บอกว่าจะร้องเรียนไปที่กระทรวงสาธารณสุขให้ไล่ออกให้หมดเลย
ผมเป็นคนป่วย จบ
แล้วรปภ.
ไม่นั้นพี่มีปัญหากับโรงพยาบาลนี้แน่
เนี่ย ไอ้แก จะให้เด็กถอนงอก
ดูยามคนนี้ ดู
พี่
ยามผมเป็นแผล ผมเป็นคนป่วย ผมเป็นแผลจบไม่นั้นพี่มีปัญหากับโรงพยาบาลนี้แน่
เออ ก็เดี๋ยวค่อยมี
ดูยามคนนี้ ดูยามคนนี้
เฮ้ย เอาสิเอาสิ
ดูยามคนนี้ ดูยามคนนี้นะครับ ดูยามคนนี้นะครับ กูเป็นคนแผลกูเป็นแผล มึงจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ยาม เอามือออก เอามือออก มึงจะจับอะไรกู
ไม่ มึงปล่อย แล้วเดี๋ยวให้ป้า
มึงปล่อยคุณไม่ได้ผลักคุณไม่ได้ดึงคุณดึงคุณจับแผลแล้วคุณก็จะกระชากผมมาเลยคุณหาเรื่องผมด้วยถูกไหม ยามไปไหนมา ยาม มาดิ ยาม มึงมาดิมึงโดนไล่ออกแน่กูจะเอามึงไล่ออก มึงไม่ต้องมีงานทำแน่นอน ทำไมถึงดึงผมออกจากโรงพยาบาลอย่างนั้น ผมเป็นคนไข้ถูกต้องไหมผมมีแผลถูกต้องไหม ดู กูมีไหม ดู แผลผมมีไหมนะครับ15 เส้น แต่ยามคนนี้ดึงผมออกจากโรงพยาบาลพูดตรงๆมึงมาไอ้แก
แต่พยาบาลคนเมื่อกี้
มึงมากูไลฟ์สดอยู่ด้วยมาประชาชนคน300คนเห็นมาหันมา มึงไปไหนเดี๋ยวกูจะเอามึงไล่ออกด้วยนี่นะครับ
เราอาจจะต้องเซ็นเซอร์เสียงบางช่วงออกไปต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย
ยามคนนี้นะครับ กูเป็นคนแผลกูเป็นแผล
บานปลายแล้วนะฮะคือเสียงที่ดังแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงพยาบาล
ทำแบบนี้ไม่ได้ยาม
ทางโรงพยาบาล
เอามือออก
โทรบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจฮะ
เอามือออก
ตำรวจมาคุณผู้ชมฮะ
มึงจะทำอะไรกู
ช่วงตำรวจมาตำรวจก็เข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉิน
ขออนุญาตนะครับ ผมขอความช่วยเหลือคือผมอยากให้ช่วยล้างแผลให้ผม
เจ้าหน้าที่ให้เหตุผลว่า คือไม่ได้ล้างแผลเพราะมันเป็นแผลเก่ามันไม่จำเป็นต้องมาทำในห้องฉุกเฉินก็ได้
ผมเย็บแผลทั้งหมด 15 เข็ม นะครับ แต่เหตุไฉนทำไมพยาบาลถึงไม่รักษาให้ผมและไม่ให้เหตุผลอะไรผมสิ้น
เจ้าหน้าที่ก็ออกมาแนะนำเขาบอกว่าคือมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันเป็นแผลเก่านะยังไม่ต้องทำนะ
และล็อกประตูหนีผม ผมนามสกุลสมบูรณ์ทรัพย์นะ
ปรากฏเขาบอกเขา
ใช่ครับ
พ่อเขาเป็นผบ.ตร.
พ่อผมก็เป็นผบ.
เขารู้จักกับผู้กำกับชะอำโทรหาผู้กำกับสิ
ตร. ผมขอล้างแผลดีๆ ขออนุญาตนะครับ ผมขอความช่วยเหลือคือผมอยากให้ช่วยล้างแผลให้ผม ผมเย็บแผลทั้งหมด15 เข็มนะครับ แต่เหตุไฉนทำไมพยาบาลถึงไม่รักษาให้ผมและไม่ให้เหตุผลอะไรผมสิ้นและล็อกประตูหนีผม ผมนามสกุลสมบูรณ์ทรัพย์นะ ใช่ครับ พ่อผมก็เป็นผบ.ตร.ลองดู ผมขอล้างแผลดีๆใช่ผมเนี่ยถามเพื่อนผมได้เลยผมบอกว่าขอล้างแผลนะครับถูกต้องไหมครับ ผู้หญิงด้านในตอบผมว่า ไม่ให้
ป้ารถล้มแหกโค้งอยู่หน้าปากซอย
ไปช่วยป้าเดี๋ยวนี้ ไม่เป็นไรกูนามสกุลสมบูรณ์ทรัพย์ กูโทษได้ ไม่ต้องมีงานทำทั้งนั้น
แค่นี้แหละ
มีไลฟ์สดดูอยู่ไม่เป็นไร มีหลักฐานตั้งแต่ตอนที่มาถึงโรงพยาบาล
บอกนามสกุลของตัวเองมาเมื่อสักครู่คุณผู้ชมก็จะได้ยินแล้วก็บอกตัวเองเป็นลูกผบ.ตร.แล้วก็บอกว่าตัวเองรู้จักกับผู้กำกับ
ผมว่า ไม่ให้ ไปช่วยป้าเดี๋ยวนี้
ที่สุดแล้วคุณผู้ชมฮะ สุดท้ายเนี่ย
ไม่เป็นไรกูนามสกุลสมบูรณ์ทรัพย์
โรงพยาบาล เขายอมทำแผลให้นะฮะ
ด้วย
เขายอมทำแผลให้ แล้วก็ชายคนนี้บอกว่าให้เจ้าหน้าที่เนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ไม่ช่วยผมนี่ผมยังยืนอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่ตำรวจมาผมยังยืนอยู่ตรงเนี้ย
ต้องขอโทษเขาก่อน ต้องขอโทษเขาก่อนแล้วค่อยทำแผล
แต่ เนี่ยเดี๋ยวผมโทรหาผู้กำกับชะอำเดี๋ยวนี้ผมรู้จักด้วย
ถ้าเขาแค่พูดว่า
เอาผมก็มาช่วยคุณแล้วนี่ไงคุณถึงคุณจะ
นี่ช่วยผมนี่ผมยังยืนอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่ตำรวจมาผมยังยืนอยู่ตรงเนี้ย
ผมต้องทำไงผมต้องล้างแผลให้คุณด้วยใช่ไหม
นี่คางผมก็แตก เนี่ยแผลใหม่ล่าสุดเพิ่งแตกนี่คางเพิ่งแตกดูแผลสดๆนี่เห็นไหมนี่
ไม่ตอนเนี้ยเราเถียง
ดูก่อน
เห็นแล้วผมเห็นแล้วปิดแมสก่อน
อ่ะ
แล้วจะช่วยผมไหมนี่คางผมแตกเพิ่มนี่
เรา ก็มึงเข้าใจไหมว่าพี่เขาเข้าไปถามแล้ว
มันเป็นที่ของโรงพยาบาลผมจะตำรวจผมจะพา
ก็เนี่ยข้างในเนี่ยมันยังไม่เดินออกมาหาคุณเลย
พอทำแผลให้ก็ไม่ทำอีก
ไปทำแผล
ผมทำแต่ผู้หญิงคนนี้ต้องขอโทษผมก่อนว่าเขาทำไมถึงทำแบบนี้
แล้วถ้าเกิดมันมีคนไข้ฉุกเฉินมาอีกแล้วคุณไม่ได้ทำแผลคุณจะมาโวยวายไม่ได้นะ
ดูแผลให้แผลเป็นแผลปีมันต้องเย็บเนี่ยถ้าไม่เย็บมันก็ไม่ติด ตกลงเป็นแผลเย็บต้องเย็บ
อ่ะเอาประมาณนี้ก่อนคือจริงๆไลฟ์ยาวมากครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง ค่ะ
ตั้งแต่มาถึงจนอย่างนู้นอย่างนี้แล้วที่สุดพอเขาจะทำแผลให้ไม่ให้เขาทำอีก
อืม
จะต้องขอโทษก่อนอย่างโน้นอย่างนี้จนสุดท้ายพยาบาลขอโทษและเจ้าหน้าที่มาทำแผลให้ เพราะไม่อยากให้มันวุ่นวายเกินไปกว่านี้เพราะมันครึ่งชั่วโมงละ
แต่ตอนแรกบอกฉุกเฉินแต่สุดท้ายไม่ทำแผลให้ขอโทษก่อน
นั่นสิฮะ อ่ะทีนี้เนี่ยต้นเรื่องเรื่องนี้ก็คือทางเพจหมอขอบ่นหน่อยเหอะ Aggressive Doctor เขาแชร์ไลฟ์นี้พร้อมกับข้อความ คือ หมออยู่ในเหตุการณ์คลิปเนี่ยมันมาตอนตี 5ลักษณะเขากร่างมากเบ่งเก่งมากๆยามเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายเขาน่าจะเมา คือเขาไม่พอใจที่โรงพยาบาลโทรไปแจ้งตำรวจเขาบอกเขาใหญ่มากเขาจะไล่ทุกคนออก เพื่อนๆก็ไม่ห้ามนะเพื่อนๆเนี่ยสนับสนุน คือในเพจหมอขอบ่นหน่อยเหอะเนี่ยเขาเอา แชทมาให้ดูเป็นลักษณะแชทซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากเจ้าหน้าที่พยาบาล
ค่ะ
คุยกับทางเพจ ซึ่งถ้าจะให้ความเป็นธรรม เพื่อนเขาก็พยายามห้ามนะฮะคือเราฟังครึ่งชั่วโมงเนี่ยเพื่อนก็พยายามห้ามนะฮะว่าพอเหอะพอเหอะพอเหอะ
ค่ะ
ทีนี้อย่างนี้ด้วยพอตำรวจมาก็อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่เขาเนี่ย คือคุณผู้ชมฮะในเวลาต่อมาทางเพจเนี่ยเปิดวาร์ปหนุ่มคนนี้ออกมาก็เลยทำให้รู้ว่า หนุ่มคนนี้เป็นใครอย่างไรเราก็เดี๋ยวขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้หน่อยละกัน เดี๋ยวทีมงานช่วยเช็คด้วยว่าล่าสุดเนี่ยไม่รู้ว่าเพจ Facebook ของเขาเป็นยังไงนะฮะไม่รู้ว่าปิดไปแล้วหรือยังไง แต่ปรากฏว่าพอเปิดวาร์ปออกมาเนี่ย ก็ต้องยอมรับทางเพจหมอขอบ่นหน่อยเหอะเนี่ยเขาบอกว่าหน้าคุ้นๆนะ อยู่กลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตย
ค่ะ
ก็โยงไปถึงกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย แต่ว่าทำไมเมากร่างแล้วดูถูกทำร้ายเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามจากทางเพจหมอขอบ่น ซึ่งล่าสุดทีมงานเราตรวจสอบเนี่ย Facebook ของเขาเองตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่นะ
แต่ว่าตัวโพสต์เนี้ยค่ะเขาลบไปตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะคุณไก่
คือหลังจากที่มันเป็นเรื่องออกมาถูกแชร์ออกไปเนี่ย ไอ้โพสต์ไลฟ์ของเขา
ค่ะ
ลบทิ้งฮะ
แต่ทีมงานเราไว save เอาไว้ได้ทัน
นั่นแหละฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีข้อความของหนุ่มคนนี้ไปคอมเมนต์ในเพจหมอขอบ่นหน่อยคือไปเปิดวอลกับทางเพจนี้ที่แชร์ไลฟ์ของตัวเอง โทษนะฮะผมมีแผลฉุกเฉินที่ปากผมลื่นล้มกระแทกสระขอถามหน่อยว่าสัจจบันของแพทย์ก็น่าจะหมายถึงจรรยาบรรณสัจจบันของแพทย์อยู่ที่ไหนเมื่อเห็นคนเจ็บแผลเก่าผมก็อักเสบผมจะไปขอล้างแผลแล้วผมอยู่ต่างพื้นที่โรงพยาบาลเอกชนก็ไกล30 กิโลขอคำตอบครับผมต้องทำยังไงแล้วผมจะประเมินยังไงว่าผมเนี่ยลักษณะของแผลผมมันเจ็บด่วนหรือมันไม่ด่วนแล้วต้องล้างแผลทำแผลล้างแผลให้ผมไม่เกิน5 นาทีทำได้ไหมยังไง
อืม
เนี่ยฮะ ต่อมาเนี่ยทางเพจเขียนโพสต์แจงกรณีฉุกเฉินนะฮะคือทางเพจหมอขอบ่นเนี่ยเขาก็แจงว่าฉุกเฉินมาก แต่เดินด่าเจ้าหน้าที่ได้ครึ่งชั่วโมง แถมทำร้ายเจ้าหน้าที่อีก คือแหมหมอขอบ่นแกก็สมชื่อเพจจริงๆ aggressive doctor ฮะแกก็เปิดวอนะฮะแกก็เถียงกลับนะฮะ แล้วก็ต่อด้วยมีคนปากเก่ง ปากเก่งแต่ลบโพสต์จ้าคนเก่งลบโพสต์ทำไมไม่มีสัจจบันเบรย แล้วก็เอารูปคนนี้ขึ้นมา
คือใช้คำเดียวกันย้อนกลับไปเพราะว่าผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าหมอที่เนี่ยไม่มีสัจจบันไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรเหมือนกันเพจก็เลยใช้คำนี้ย้อนลบโพสต์ไม่มีสัจจบันเลย
นั่นแหละ ล่าสุดเนี่ยในเพจได้อัปเดตว่าที่อ้างว่าเป็นลูกอดีตผบ.ตร.ไปเช็คดู อ๋อเห็นว่าอาจจะเป็นจริงแต่ว่ารักษาการ21วันอันนี้ทางเพจเขาก็อ้างอย่างนั้น
ค่ะ
เนี่ยฮะ อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดที่โรงพยาบาลชะอำ ล่าสุดนักข่าวของเราเนี่ยตรวจสอบไปที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับคุณหมอประกาศสิทธิ์ชมชื่น ก็ไล่เลียงเหตุการณ์มา แล้วก็บอกว่าคือเจ้าหน้าที่ก็มีเหตุผลของการพิจารณาอยู่แล้วว่าจะทำแผลให้หรือไม่ทำแผลให้แต่ที่ไม่ทำให้เพราะ มันเป็นแผลเก่าไม่ได้เป็นเหตุกรณีฉุกเฉิน แต่ว่าจะเมาหรือไม่เมาเนี่ยตอนนั้นเจ้าหน้าที่ไม่ได้ตรวจเลือดก็เลยไม่รู้
ตอนแรกก็ ยื้อยุดฉุดกระชากกันใช่ไหมครับแล้วพอตำรวจมาปุ๊บแล้วก็ตำรวจก็ เขาขอว่าเพื่อจะให้มันจบกันก็จะต้องช่วยดูแลแผลเขาก็เย็บแผลกว่าอะไรกันก็นานอยู่เหมือนกันน่าจะเป็นร่วมชั่วโมงนะครับเราก็พยายามทำให้มันดีอะไรแต่ว่าบางทีความ อย่างเงี้ยมันก็มีได้บ้างอยู่แล้วครับ
ในส่วนทางเจ้าหน้าที่เราเองเป็นไง
ก็พอดีเขาลงจากเวรดึกนะครับคือเขาอยู่เวรดึกเขาก็ลงแล้วก็ไปบันทึกข้อความไว้ที่สถานีตำรวจแล้วก็ตอนนี้ยัง ก็มีความอะไรนะวิตกกังวลมีความอะไรนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูแลน้องๆกันต่อนะครับ
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะ อย่างที่ท่านผอ.บอกนะฮะ คือไปลงบันทึกประจำวันไว้เราก็ตามไปต่อให้ทางผู้กำกับโรงพักชะอำครับพันตำรวจเอกปัญญากุลไทยก็ไล่เลียงเหตุการณ์โดยระบุนะครับว่าพนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำพยาบาล1ปากเวรเปล1ปากหลังจากนี้จะเรียกรปภ.มาสอบปากคำเพิ่มส่วนหนุ่มในคลิปเนี่ยตรวจสอบจากชื่อและนามสกุลพบว่าเป็นคนเมืองกาญ บิดาเนี่ยไม่ใช่ท่านธานีสมบูรณ์ทรัพย์อย่างแน่นอนคือ พอนามสกุลสมบูรณ์ทรัพย์มันก็จะไปคล้องกับท่านธานีสมบูรณ์ทรัพย์อดีตผบ.ตร.ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
ค่ะ
บิดาไม่ใช่ท่านธานีสมบูรณ์ทรัพย์อย่างแน่นอน อันนี้ก็คงจะตรวจสอบกันในเบื้องต้นแล้วคือจริงๆท่านธานีก็จะมีแต่ลูกสาวด้วย
อืม
ตามข้อมูลนะฮะแต่ก็เดี๋ยวคือท่านธานีตอนนี้ท่านก็ยังไม่ได้ออกมาบอกอะไร แต่พอดีคนก็ไปจับแมทช์จากนามสกุลเพราะฉะนั้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชี้แจงเบื้องต้นไม่ใช่ลูกท่านธานี จากนี้ก็จะเรียกตัวผู้ชายคนนี้ มาสอบปากคำต่อไป
อืม
เป็นเรื่องเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตี 5เมื่อเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ